สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบอีกแล้วนะครับประจำวันที่ 21 กันยานะครับ ปี 65 นะครับ วันนี้ก็มีคู่ทีเด็ดสูงแรกอีกแล้วนะครับ ในรอบ 4 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ในรายการฟินแลนด์ โคโมเนนนะครับโคโมเนนนะฮะ ระหว่างทีม TPS ตูคู2 แล้วก็ PI Lock นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้ก็ ในลีกนี้ที่เคยเจอกันนะครับ สองนัดล่าสุดนะครับPI Lock เนี่ยชนะ 2-0 นะครับ แล้วก็เสมอกัน 1-1 นะครับ เคยเจอกันแค่ 2 นัดเองนะฮะ ส่วนผลงานของ TPS ตูคูเองก็เพิ่งไปแพ้นะครับ FC Inter 2 มา 1-2 แล้วก็ชนะนะฮะไพ5มา 5-0 นะครับ แล้วก็เสมอกับ มา PS มาคูมา 0-0 นะครับ ส่วน PI Lock เองก็เพิ่งชนะAIFK ตูคู่มา 3-0 นะครับ แล้วก็เสมอกับ VG 62 0-0 แล้วก็ชนะ ตูรันพาโลเคอร์โฮมา 3-1 นะครับ ทั้งสองทีมนี้ก็ ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ทั้งสองทีมก็มีชนะมีแพ้สลับกันไปนะฮะ ฟอร์มการเล่นก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับ ส่วนอาการต่อนะครับ ราคาต่อใน คู่นี้นะฮะ ต่อที่ 1 ลูกนะครับ ต่อที่ 1 ลูก นะฮะ ทีมเยือนนะครับ PI Lock จะต่อที่ 1 ลูก แล้วก็ราคาน้ำอยู่ที่ 0.85 เนี่ย มีโอกาสเลยนะฮะ มีโอกาสวันนี้ที่ PI Lock จะมีโอกาสเบียดชนะนะฮะ อาจจะเป็น 1 ลูกหรือ 2 ลูก เพราะว่าทีมเจ้าบ้านอย่าง TPS เนี่ย ราคาน้ำ 0.95 เลยนะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ ส่วนราคา 1x2 ทีมนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ก็ทีมเยือนเนี่ย 1.53 นะครับ ทีมเจ้าบ้านเนี่ย 4.50 เลยนะครับ โอ้โห เกินกันเยอะเลยนะฮะ มีโอกาสที่ทีมเยือนจะมีโอกาสชนะอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ แล้วก็มีราคาสูงต่ำเต็มเกมด้วยนะฮะ 3 ลูก เปิดมา 3 ลูกราคาน้ำ 0.75 นะฮะ ราคาสวยมากเลยนะครับ คู่นี้ ส่วนราคาไหลขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็น 3 ควบนะฮะ 3 ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สูงอยู่ที่ 0.98 แล้วก็ 0.83 ฝั่งต่ำนะครับ คิดว่ามีโอกาส น่าจะอยู่ที่ 3 ลูก ต้องไปลุ้นลูก 4 นะครับ สำหรับสูงต่ำเต็มเกมนะฮะ อันนี้จะวิเคราะห์เต็มเกม ส่วนราคาครึ่งแรกนะครับ ราคาครึ่งแรกก็สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ไหลลงจาก 0.88 เป็น 0.85 แล้วก็ลูกควบลูกครึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งต่ำเนี่ย 0.93 เป็น 0.95 เนี่ย โอ้ยแบบนี้สวยนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกด้วยนะครับ 1 ลูกนะฮะ น่าจะมีแน่นอน 1 ลูกคิดว่านะฮะคิดว่าน่าจะมี 1 ลูกแล้วก็ลูกที่ 2 อาจจะมีลุ้นครับ ทั้งเกมเนี่ยอาจจะมีลุ้นลูก 3 หรือลูก 4 ก็ได้นะครับจบเกมจากการคาดสกอร์นะครับทีมเยือนน่าจะมาบุกชนะที่ นะครับจากการวิเคราะห์นะฮะบุกที่ 2-0 3-0 หรือ 3-1 นะครับ 2-0 2-1 3-1 ดีไม่ดีอาจจะเป็น 4-1 ก็ได้ครับถ้าสู้กันเต็มที่นะฮะแต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 2-1 3-1 2-0 3-0 นะครับแล้วก็ 3-1 นะครับ ประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ลุ้นครึ่งแรก 1 ประตูนะครับแล้วก็ประตูที่ 2 ที่ 3 อาจจะตามมาในครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นนะฮะต้องไปลุ้นในรอบ 4:59 น.นะครับ TPS ตูคู2แล้วก็ PI Lock นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ